หอนอกตอนเรียนที่มหาวิทยาลัย
ไม่เห็นด้วยค่ะ
<laughs> ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยเพราะว่า เวลาเราเข้าไปปีแรกเงี้ยค่ะที่จริงก็ไม่ใช่แค่ปีแรกเนาะที่จริงตลอดทั้งหลักสูตรเลยเด็กป.ตรีส่วนใหญ่ก็จะเรียนกัน4ปี
อืม
ปีแรกเนี่ยก็จะเป็นปีที่เราต้องไปเรียนรู้สภาพแวดล้อมหรือการใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่หอนอกเนี่ยความปลอดภัยมันก็จะมีน้อยกว่าอยู่ในมหาลัยในมหาลัยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราความสะดวกสบายมีขึ้น
อ่าใช่ อืมอืม
มากๆเลยก็คือสามารถเดินทางไปเรียนได้ง่ายๆไม่ต้องแบบตื่นเช้าปั่นจักรยานไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือมีอาจารย์ดูแลหรือมีเขาเรียกว่าอะไรนะอาอีเนาะส่วนใหญ่ที่จะดูแลหอพักก็คือเวลาเรามีอะไรสามารถแจ้งว่าเราเป็นนักศึกษาก็สามารถแบบแจ้งปัญหาต่างๆได้เขาก็จะช่วยดูแลต่างๆให้อย่างเงี้ยค่ะความปลอดภัยมีสูงมากๆดีกว่าไปอยู่ข้างนอก
ใช่คือแบบ อ่า เออเออเออ อืมไอใช่ อืม อืมอืม
กฎหมายจีนอะไรเงี้ยเนาะบางทีเราไปเจออะไรที่มันแบบแย่ๆมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ดูแลเราขนาดนั้น
ใช่ใช่ อืมอืมใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ คือพี่เข้าใจว่าบางคนอ่ะคืออยากจะอยู่หอนอกเพราะว่ามันไม่มันแบบอยากจะมีแบบความส่วนตัวแล้วก็แบบไม่อยากแบบทำตามกฎหอพักแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราได้ฝึกการปรับตัวเข้ากับ
ใช่ ถูก
roommate ของเราเนี่ยมันเป็น skill อย่างหนึ่งที่พี่ว่ามันเป็น skill ที่จะช่วยเราได้ในอนาคตคือไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถแบบเป็น roommate เราได้แต่ถ้าเราสามารถสื่อสารให้คนที่เราไม่สามารถเป็น roommate มาเป็น roommate เราได้อะ
อืม
มันเป็น skill อันหนึ่งที่แบบบังคับให้เราแบบ ต้องสื่อสารต้องใจเย็นต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น skill ที่ ถ้าเราเรียนรู้ที่มหาลัยมันก็ไม่ต้องไปเรียนรู้ในอนาคตไงใช่ไหมอืม